วันที่อ้าวันนี้น่าจะตัดแล้วมั้งหมายถึงตัดชั่วโมงที่ไลฟ์สดไปหนึ่งอาทิตย์มาตัดจริงนะ อยู่นานเสียทรงเดี๋ยวดิเดี๋ยวใจเย็น ไม่เสียทรงหรอกแหมบางอย่างก็ปล่อยไปเถอะนะ ตามยถากรรมบ้างปล่อยไปตามอารมณ์ตามจิตใจบ้างจะคีบลุกคีบอะไรนักหนาชีวิตเกิดมานะ นะ เนาะ เออ วันนี้น่าจะตัด ตัดหมายถึงว่าชั่วโมงที่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์น่ะมันก็จะคิดเวลาให้เราเนาะ ก็ เออเดี๋ยวดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่หยุดนิ่งคิดไปที่เมื่อกี้ที่หยุดนิ่งคือกำลังคิดอยู่ว่า
อยู่แล้ว
มันใกล้สามไลฟ์เงียบดีป่าวะ มันยังไม่ได้แช่นะจ๊ะ นั่นแหละ
เหงื่อออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่สีน้ำตาลที่ที่ชั่วเช็ดไปแล้ว
เช็ดพับเอา
ขี้เต้าหู้เปล่า
พับไว้
อ้าวแล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะพี่เอิร์ธไปเช็ดหน้าเช็ดตาดีๆเออ
ทำไมเสื้อเปียกอะลูก
ถ้าหนูจะเปียกอย่างนี้หนูก็ต้องถอดเสื้อก่อนสิ
หนูไปเช็ดข้างบน
ไปเช็ดผ้าเช็ดตัวซะ อีกสองนาที รอทีมงานพร้อมอยู่เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวกันนะจ๊ะพร้อมยังทีมงาน
เข้าที่ไหน
ซื้อร้านขายเหล็กมั้ง
ที่ไหน
เดี๋ยวดูหลังเขากันเปิดเปล่า เดี๋ยวไปกินที่ร้านเลย อ่ะโอเคนะจ๊ะเด็กๆทั้งหลายหนูๆทั้งหลายนะจ๊ะได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วนะจ๊ะทีมงานพี่พร้อมแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปหาแดกข้าวกันนะครับนะ
เอ้ยเอากระเป๋าแม่ลงมาด้วยนะลูก
นะครับ ถ้ากูไม่แดกกูไม่มีแรงมาสู้กับพวกมึงนะนะครับพวกมึงแต่ละคนนี่พิมพ์กันอุตลุดอุตโลเลยครับนะ นะครับนะพิมพ์กันว่าปวดกะโหลก <laughs> โอเคตามนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับนะวันนี้น่าจะขึ้นแค่สามรอบนะเพราะว่าวันนี้พี่วินจะเตรียมของขายพรุ่งนี้แล้วนะครับนะ วันนี้ก็ต้องแบ่งเวลาไปล้างของเตรียมของขายนะครับดูอะไรที่มัน ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวก็เตรียมพรุ่งนี้จะเป็นร้านขายนมนะจ๊ะ นมนะเว้ยนมมิวนะจ๊ะของมีประโยชน์กูไม่ได้ขายเหล้าขายเบียร์นะจ๊ะกรุณามาแดกกูได้ครับนะ นะร้านขายเหล็กพี่สะไฟกระทืบทืบ ทืบคนทีอ๋อ ก็ซื้อข้าวไปซื้อร้านขายเหล็กเลยซื้อข้าวก็ต้องซื้อร้านไก่ข้าวดิ ซื้อที่ไหน ร้านขายเหล็กมั้ง อ๋อหมายถึงว่าสถานที่ไหนร้านใครอ๋อมันจะมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่สวยมากนะ เล็กๆสวยให้เยอะอร่อย เขาชื่อหรือพี่พี่พี่เรียกนิกเนมส่วนตัวว่าร้านหลังเขาเนาะเพราะเขาอยู่หลังเขาชะกันนะครับนะ ติดเขาเลยพูดง่ายๆคือวิวเขาอะนะครับเราไปกินประจำเนาะมีอาหาร มี มีของคาวของหวานมีหมดนะครับกวนตีนครับโอเคครับโอเคครับตามนะอ่ะกวนตีนก็กวนตีนขอบคุณขอบใจ นะ นั่นแหละแล้วเราก็รู้จัก เจ้าของร้านทั้งร้านขนมทั้งร้านเอ่อร้านขายอาหารคาวสนิทเลยแหละนะครับนะไปกินประจำเนาะนั่นแหละครับนะนั่นแหละถ้าพวกเองสมมติเองมาสระแก้วเองมาหาพี่เนี่ยพี่ก็จะพาแกไปกินร้านนั่นแหละนั่นแหละครับนะ ตามนั้นเนาะเอาโอเคครบเวลาเป๊ะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะนะครับนะ ตอบพี่สะใภ้กวนตีนเนาะ <laughs> อ๋ออ๋อผู้หญิงเข้าข้างกันเองโอเคไม่เป็นไรครับไอ้กามเข้าข้างเธอ <laughs> เมื่อกี้ เออดึงเบาๆสิลูก ไอ้นี่ เมื่อกี้พี่ไม่ได้ตอบไอ้ไม่ได้ตอบไอ้แฟนพี่พี่ตอบลูกชายลูกชายพี่ถามว่าไปกินที่ไหนนะ เนาะโอเคตามนี้นะจ๊ะผิดพลาดประการใดคลิปนี้พี่วินขออภัยนะครับนะ คำหยาบขออภัยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนะรักน้องนะจึงจึงเด็กจึงด่าพี่ปากหมาพวกแกก็รู้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเจอกันใหม่หรือตามอารมณ์อ่ะ ถ้าอารมณ์อยากจะขึ้นกูก็ขึ้นอ่ะแต่แน่นอนคือเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะครับสามเวลาหลักๆเนาะครับนะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณทุกยอดไลค์เด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีนะจ๊ะ <laughs> หอมแก้มเป็นการหนึ่งที <laughs> ก่อนไป <laughs> ดูเดี๋ยวดูดูก่อน ไอ้กามจะพิมพ์ด่าอะไร เดี๋ยวไปยังวะ ให้โอกาสนับถึงสิบพิมพ์ด่ามาหนึ่ง สอง สาม
กุญแจรถอะ
สี่ ห้า เอ้ยไปเอาไอ้ไอ้ ตัดไฮโล อะตัดไฮโลแล้วเปลี่ยนหัวข้อ ตัดไฮโลแล้วเปลี่ยนหัวข้อตัดไฮโลคืออะไรวะ ตัดตัดอ๋อไฮโลอ๋ออยู่ ตัดไฮไลท์ขนาดเมีย